คราวนั้นท่านพระอาจารย์ฝั้นได้ขึ้นไปหาท่านพระอาญาคูดี เมื่อเห็นท่านพระอาญาคูดีอยู่ลำพังองค์เดียว ท่านพระอาญาคูดีถามท่านพระอาจารย์ฝั้นว่า ครูบามีความคิดอย่างไรบ้าง การปฏิบัติของพวกผมและคณะบริษัทที่ครูบาเห็นมาอยู่เวลานี้ ดีแล้วที่ครูบามาพบมาเห็นด้วยตนเอง เพื่อจะได้ช่วยกันรับรู้และรับรองนำเอาไปประพฤติปฏิบัติต่อ ท่านพระอาจารย์ฝั้น ท่านอยากจะพูดเรื่องนี้กับท่านพระอาญาคูดีมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาส พอถึงตอนนี้มีโอกาสดี จึงได้พูดขึ้นทันทีว่า เรื่องนี้ผมเข้าใจดี ผมได้พิจารณามาตั้งแต่ทีแรกแล้ว ตามเหตุตามผล แม่ชีตัดนั้นยังไม่ได้ถึงขั้นบรรลุธรรมสำเร็จมรรคผลวิชาอะไรเลย เพียงแต่จิตหลงในวิปัสสนูปกิเลส อันเป็นเหตุให้เกิดสัญญาณวิปลาสความเห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง พระอาญาคูดีชักจะไม่พอใจในคำตอบของท่านพระอาจารย์ฝั้น จึงพูดขึ้นทันทีว่า ถ้าแม่ชีตัดไม่ได้บรรลุธรรมจริงเหมือนอย่างครูบาว่าแล้ว ทำไมแม่ชีตัดจึงสามารถมีสัญญาณรู้อะไรต่างๆได้อย่างถูกต้องเล่า